เรามาดูโจทย์ปัญหานะคะในเรื่องของสมการนะ โจทย์ปัญหาของเรื่องสมการกันค่ะ ข้อที่1ค่ะ 3 เท่าของผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งเท่ากับ 9 นะคะ เป็น 21 จงหาจำนวนนั้นนะ 3 เท่านะคะ 3 เท่าก็คือ 3 3 นะ คูณกับอะไรคะ 3 คูณกับ 3 เท่านะคะของผลต่าง 3 นะคะคูณกับผลต่างค่ะ แสดงว่ามีอะไรเนี่ยลบกับอะไรหนึ่งในวงเล็บแบบนี้นะคะนะผลต่างของอะไรคะจำนวนจำนวนหนึ่งก็ให้เป็น x นะคะ ลบกับอะไรคะกับ 9 นะ กับ 3 เท่าของผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่ง นะคะกับ 9 นะ ขออภัยค่ะตรงนี้โจทย์ ผิดนะคะ นี่ นะ อีกรอบนึงนะคะ 3 เท่าของผลต่างของจำนวนจำนวน1กับ 9เป็น คือเครื่องหมายเท่ากับค่ะ เท่ากับนะคะเท่ากับอะไรเอ่ย21แบบนี้ค่ะ จงหาจำนวนนั้นนะคะจงหาจำนวนนั้น นั่นเองก็คือหา x นั่นเองค่ะ การทำ นะคะก็คือจะมี2วิธีคือน้องๆจะกระจาย3เข้าไปก็ได้หรือ3มันคูณอยู่นะ3มันคูณทั้งแบบวงเล็บเนี่ยนะคะคูณอยู่ย้ายไปหารก็ได้เอาเป็นว่าในข้อนี้ครูขอเลือกกรณีที่คูณอยู่ย้ายไปหารแล้วกันนะคะเป็น x ลบ9เท่ากับ21ส่วนด้วย3แบบนี้ค่ะ ตัดได้ตัดนะคะน้องๆ3 1 3 3 7 21ค่ะและของเราก็จะเป็น x ลบ9แบบนี้นะคะเท่ากับ7ค่ะ แล้วไงต่อนะ มันลบอยู่ใช่ไหมก็ย้ายไปบวกค่ะกลายเป็น x เท่ากับ7บวก9นั่นเองค่ะ ดังนั้น x เท่ากับ7บวก9 x คือเท่าไหร่เอ่ยน้องๆ7บวก9ก็ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย16ค่ะเสร็จแล้วค่ะข้อนี้ ต่อมาค่ะเรามาดูข้อที่2ค่ะ เขาบอกว่า จงหาจำนวนเต็ม3จำนวนที่เรียงติดกันซึ่งมีผลบวกเป็นลบนะคะผลบวกเป็นลบลบอะไรคะลบ108แน่นอนค่ะจำนวนเต็มที่เรียงติดกันนั้นมันติดลบไงเป็นจำนวนผลบวกเป็นลบแสดงว่าต้องเป็นลบแน่นอนค่ะนะอันแรกนะคะสมมติว่าจำนวนเนี้ยให้เรียงติดกัน ครูแทนความหมายของครูนะครูแทนให้เป็นแบบว่า แทนเป็นลบ1อ่ะ ลบ2ลบ3สมมตินะ ครูยกตัวอย่างก่อน แล้วก็ครูจะเปลี่ยนเป็นตัวแปร อย่างเช่นลบ1เนี่ยครูให้เป็น x ลบ1ของครูเนี่ยให้เป็น x และลบ2ของครูต้องเป็นอะไรเอ่ย ก็คือลบ1แล้วก็ลบอีก1ใช่ไหม ถึงจะได้ลบ2แต่เราย้อนกลับมาดูอีกทีนึง เอ๊ะลบ1ของเราคือ x อันเนี้ยครูก็จะเปลี่ยนเป็นตรงนี้ลบ1ของเราเนี่ยเป็น x แบบนี้ค่ะ นี่กลายเป็น x ลบ1ทันครูเปล่า นะคะ ต่อไปอ่ะลบ3ของครูก็จะกลายเป็นลบ1แล้วลบอีกเท่าไหร่คะ ลบอีก2ค่ะ อ่ะแบบนี้ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นจำนวน3ตัวที่เรียงติดกัน แต่ตรงนี้เป็นจำนวนที่เป็นจำนวนลบนะคะ นั่นเอง แล้วก็ซึ่งมีผลบวกทั้งหมดเอา3ตัวเนี้ยเนี่ยทั้งหมด3ตัวเนี้ย นะคะเอาทั้งหมด3ตัวเนี้ยมาทำไมเอ่ยมาบวกกันนะคะ3ตัวนี้มาบวกกันแล้วน้องๆจะเท่ากับอะไรนะ ลบ108แล้วแก้สมการหา หมายความว่ายังไงอ่ะ ครูก็เอา x นะคะบวกกับอะไรเอ่ย x ลบ1แบบนี้ค่ะ บวกกับอะไรคะ x ลบ2แบบนี้นะคะ เท่ากับลบ108แบบนี้ไงเราตั้งสมการได้ละ จากนั้นอ่ะกระจายวงเล็บก่อนนิดนึงนะคะนะก็ครูจะเขียนวงเล็บไว้เพื่อกันว่ากรณีที่เป็นลบเนี่ยน้องๆต้องกระจายได้ถูกไง บวก1เอ้ยบวก x ค่ะบวกจะลบได้ลบค่ะลบ1แบบนี้นะคะกระจายแบบนี้นะ บวก x ค่ะแล้วก็นี่กระจายเข้าไปนะคะได้เป็นลบ2ค่ะ เท่ากับลบ108อ่ะและน้องๆต้องดูนะคะ x นะตรงนี้นะ พร้อมครูนะ x บวก x บวก x ได้เป็นกี่ x คะ x บวกกัน3ครั้งก็ได้ 3x และลบเท่าไหร่เอ่ยน้องๆดูลบค่ะ เรามีลบอะไรบ้างลบ1กับลบ2กลายเป็นติดลบ3ทันครูไหม เท่ากับลบ108แบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะน้องๆ ทำไมจ๊ะก็อันเนี้ยมันลบ3อยู่ไงถูกไหมเขาก็ย้ายไปฝั่งนู้นไปบวก ดังนั้นครูจะเป็น 3x เท่ากับ ลบ108บวก3แบบนี้ นะได้เป็นลบ108บวก3แบบนี้ จากนั้นขอแบ่งครึ่งอีกข้างหนึ่งนะ คุณจะได้เป็น 3x เท่ากับลบ108บวก3ติดลบไป108นะบวกเพิ่ม3ก็ได้เป็นลบ105จากนั้นทำไมเอ่ย3มันทำไมอยู่น้องๆ3มันทำไมอยู่เอ่ยมันคูณอยู่อ่ะเขียนติดกันแบบนี้คือการคูณนะคะ ดังนั้น x ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ คูณอยู่ย้ายไปหารใช่ไหมแบบนี้ x ของเราคือ 313 นะคะ 339 นะคะ เหลือ1นะ 3 55 ได้ลบอะไรเอ่ย x เท่ากับลบ35นั่นเองค่ะ นี่ไง x ของเราคือลบ35แต่เดี๋ยวก่อนนะ เขาบอกว่าจงหาจำนวนเต็ม3จำนวนเลยนะคะจำนวนเต็ม3จำนวนนะ ของครูก็ได้เป็นลบ35ต่อไปค่ะ ตัวที่2ค่ะ คือลบ36นะจ๊ะ ตัวที่3ก็คือลบ37นั่นเอง อันนี้คือคำตอบที่เป็น3จำนวนเรียงกันนะคะ และแล้วก็เสร็จแล้วข้อที่2นั่นเอง น้องๆงงไหม และต่อมาค่ะ เรามาดูข้อที่3กันนะคะ ข้อที่3นะ เขาถามว่า จงหาผลบวกของจำนวนเต็ม2จำนวน A จำนวนเต็ม2จำนวนเท่ากับ34ให้เอาตัวเลข2ตัวเนี่ยอะไรเอ่ยบวกกันเราได้34ประมาณนั้นน่ะ และผลต่างของ2จำนวนนั้นเท่ากับ8เอ๊ะ เอามาบวกกันได้34และเอามาลบกันได้8มันคือเลขอะไรกันนะ ณ ตอนนี้ครูขอให้เปลี่ยนเป็น x นี่งั้นแล้วกันนะ x อันแรกจำนวนที่1เป็น x จำนวนที่2ครูเป็น y มันบวกกันน่ะได้34อ่ะ และเอามาลบกันนะเอามาลบกันก็เป็น x ลบ y แบบนี้เท่ากับ8ทำไงดีอะ นี่ให้เป็นสมการที่1ให้เป็นสมการที่2นะคะ เราต้องทำไงเอ่ย ครูนะก็ต้องการที่จะกำจัด y ออกไปนะคะ สังเกตตรงนี้เครื่องหมายมันต่างกัน เอามาทำไมเอ่ย มาบวกกันเลย เหมือนแบบลบ1บวก1อะค่ะ นะ ก็จะได้0ประมาณนี้นะ ครูก็เอามาบวกกัน เป็น1บวกสมการที่2ค่ะ ดังนั้นค่อยๆตามครูนะ อาจจะยากไปสำหรับน้องๆป.6 นะ แต่มันฝึกไว้ <laughs> ฝึกไว้นะ มันเหมือนกันเช้าอะบวกกันได้3 4ลบกันได้8ถ้าหนูนั่งคิด มันอาจจะใช้ระยะเวลานานอะแต่ถ้าใช้วิธีครูอาจจะเร็วขึ้นนะ x บวก x เหมือนเดิมอะ x บวก x ได้เป็น 2x ค่อยๆไปนะ ต่อค่ะ บวก y แล้วก็บวกลบ y บวกเจอลบได้ลบกลายเป็น y ลบ y จะได้0ครูไม่เขียนนะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็น34บวกกับ8 34บวก8ได้เลยคะ42หรือเปล่า นี่ไง น้องรู้แล้วว่า 2x เท่ากับ42นั้น x เดียวคือเท่าไหร่ มันเขียนติดกันเห็นปะ ก็คือการคูณกัน 2คูณอยู่ย้ายมาทำไมเอ่ย หารจ้า ก็จะเป็น42ส่วนด้วย2แบบนี้ดังนั้น x ของน้องก็ได้เป็นตัดทอนให้เรียบร้อย2 1 2 2 2 4 2 1 2 ได้เป็น21ค่ะ เนี่ย x คือ21ตัวแรกคือ21นะ และจำนวนที่2คือเท่าไหร่ เอาไงดีอะ เอานี้ไหมนี่ไง x ลบอะไรเอ่ย แล้วได้ 8 เอามาแทนในสมการที่ 2 ดีกว่าป่ะ นะ x เท่ากับ 21 แทนในสมการที่ 2 นะ x ลบ y เท่ากับ 8 ต่อไปค่ะ เราก็จะได้เป็น 21 ลบ y เท่ากับ 8 ทำไมเอ่ย 21 ลบด้วยอะไรเท่ากับ 8 ใช่ไหมนะ ดังนั้นครูก็ ย้ายแบบนี้ เอาใหม่ ครูขอใหม่ได้ไหม เอาเป็นสมการที่ 1 ดีกว่า ขอเป็นสมการที่ 1 สมการที่ 2 ก็ได้แหละ แต่ครูไม่อยากย้ายไปย้ายมา ได้ โอเค เอานี้กันเนาะ ก็จะเป็น ครูอยากให้ y ของน้องอะเป็นบวก ครูก็เห็นไหม อันนี้มันลบ y ใช่ไหม ย้ายฝั่งนู้นก็จะเป็นบวก y เป็น y นะ ทันครูนะ ครูค่อยๆไปดีกว่า เป็น 21 เท่ากับ 8 บวก y แบบนี้ และ 8 ตัวนี้มันทำไมอยู่ มันบวกอยู่ย้ายไปฝั่งนู้น ก็ไป 21 ลบ 21 ลบ 8 เท่ากับ y นั้น y คือเท่าไหร่เอ่ย 21 ลบ 8 เหลือเท่าไหร่น้องๆ เหลือเท่าไหร่เอ่ย 8 9 11 เหลือ 13 ง่ายๆ เสร็จแล้ว ข้อนี้ ไหนลองเช็คดี เอา2อันเนี้ยมาบวกกันแล้วได้ 34ไหม 21 บวก 13 ล่ะ นะ ลองตรวจคำตอบพร้อมครูนะ เอา 21 บวก 13 เนาะ นี่ไงได้ 34 เอามาบวกกันได้ 34 เอามาลบกันล่ะ ไป 21 ลบ 13 ลบกันเท่าไหร่เอ่ย อันนี้เป็น 11 อันนี้เป็น 1 11 ลบ 3 เหลือ 8 1 ลบ 1 เหลือ 0 นี่ไง เอามาบวกกันได้ล่ะ 34 ตามโจทย์เลย เอามาลบกันก็คือผลต่างนะคะ คือลบกันก็ได้ 8 นะคะ ผลต่างคือการลบนะ ได้ 8 ก็เสร็จแล้วแหละ ข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหม